เอา <laughs> เอามาต่อ <laughs> จะไลฟ์สดอีกไหม
ถึงไหนเนี่ยอ๋อผมถามว่าอาจารย์ลองยกตัวอย่างถ้าเป็นตัวปฐวีซิ
ปฐวีใช่ไหมคะ
อ่าแล้วมันจะเข้าสู่วิถีจิตของเป็นสุทธมโนทวารได้ยังไง
ได้ยังไงใช่ไหมคะ อื
ครับตัวของอ่าเป็นตถารมณะนะฮะ
ม ค่ะ
วาระตถาตถารมณะวาระ
อื ม
ครับผม
ถ้ามองตรงนี้เนี่ยนะ เป็นรูปแบบเฉยๆเนาะ
ครับ
อืม ถ้ามองตรงนี้เป็นรูปแบบ ถ้าหากว่า อ่า คนนี้ ยังเป็นทวิอยู่ อ้าว เอาออกทีละหน่อย <laughs> ถ้าเป็นทวิอยู่เนี่ย แล้วเขาไปนั่งเนี่ย ในสถานที่ที่หนึ่ง และสถานที่ตรงนั้นอ่ะ แข็งแข็งอย่างเงี้ยนะ แข็งมากเลย เมื่อไปสัมผัสอาการแข็งเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงเหรอ อืม นะ เหมือนกันค่ะ ตรงอตีตภวังค์เนี่ยลากยาวเลย นะ อันนี้ปฐวี อันนี้สมมติว่าเอาแข็งก็แล้วกัน
ครับ
อ่ะ ความแข็ง ความแข็งเนี่ย บอกว่าหนึ่งใน ใน อวินิพโภครูปแปดใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ ขออภัยอ่ะ
มาสุ
ขออภัยอ่ะ ในนิพพานรูปสิบแปดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ความแข็งเนี่ย หนึ่งในมหาภูตรูป อ่า ทีนี้ความแข็งเนี่ย เป็นสุขุมรูปหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เนาะ
ความแข็งเนี่ยเป็นสุขุมรูปหรือเปล่า
ใช่ ความแข็งเหรอ
สุขุมรูปคืออันนี้นะ
รูปละเอียด
อาโ
นะ
อาโป
อ นะ
อ๋อครับ
ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเป็นสุขุมรูปหมดเลย
ครับ
อันนี้ในส่วนของ ปฐวีเตโชวายโยโผฏฐัพพะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
ครับ
เขาไม่ใช่สุขุมรูปเขาเป็นโอลาริกรูป
ไม่ใช่สุขุมรูป
อ๋อครับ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 
อ๋อโอลาลิก
ใช่ไหมคะ
ผมกลับมาแล้วครับใช่ครับ
รูปค่ะ
กลับมาแล้ว
กลับมากลับมาแล้ว
ค่ะ
อ่า
กลับมาแล้ว
ค่ะ
เป็นโอลาลิกรูป
เขาเป็น
โอลาลิก
ใช่ครับ
โอลาริกรูป
รูป
ครับ
รูปหยาบใช่ไหม
ค่ะ
ครับรูปหยาบรูปหยาบ
หยาบนะ
อ่าอ่าเป็นโอลาลิกรูป
เพราะว่าสุขุมรูปแปลว่าละเอียดใช่ไหมคะ
ครับรูปละเอียด
ค่ะค่ะ
ขนาดว่ารูปหยาบ ยังรู้ได้ทางใจ อย่างนี้นะ รู้ได้อย่างไร ในขณะที่ปฐวีเกิดขึ้นมา นะ เราเขียนให้หมดก่อน เป็นโอ
โอลาลิกรูป
ลา ริก รูป แล้วก็มาเป็นธรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ที่เกิดทางใจได้ยังไง ปกติแล้ว อาการแข็งเนี่ย ความรู้สึกแข็งเนี่ย เขาเกิดทางกายใช่ไหมคะ
ครับ
กายประสาทะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
พอเป็นสุทธมโนทวารวิถีปั๊บ ตัวนี้เป็นสุขุมรูป เออ ขออภัยอ่ะ
โอลาลิกรูป
เป็น โอลาลิกรูป เป็นหนึ่งใน หนึ่งใน นิพพานรูป สิบแปด ซึ่งเป็น
อืมใน
ปัจจุบัน
อืม
นิพพานรูป เพราะว่ามีอตีตภวังค์ ใช่ไหมคะ มีอตีตภวังค์ เนี่ยค่ะ ถ้าธรรมารมณ์ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่นิพพานรูปสิบแปดเนี่ย อันนี้หนึ่งในสิบแปดไหม
ครับใช่ครับ
อ่า หนึ่งในสิบแปด ถ้าขณะนั้นเนี่ย เป็นอารมณ์ให้เกิดรู้ทางใจได้เนี่ย วิถีจิตจะต้องมีอตีตภวังค์
อืม
นี่ค่ะ
อืม
ทันนะคะ
ครับ
มีอตีตภวังค์ <coughs> ทีนี้ถ้าว่าโดยรูปแบบ <coughs> รูปแบบของวิถีจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า ดึงกลับมาหาตัวเรา ลอง หลับตาดู หลับตานะ
ครับ
แล้วก็ มีความรู้สึก ในอาการแข็ง
ครับ
อาการแข็งเนี่ย ร่างกายเนี่ยสัมผัสก่อน ก็คือกายประสาทะสัมผัสก่อน
ครับ ครับ
แต่ความรู้สึกนึกคิดถึงอาการแข็ง
อ๋อ
จะเกิดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ใช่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 
ความรู้สึกว่าเป็นอาการแข็งต่อจากกายประสาทะตรงนั้นนะ เขาจะเกิดต่อเนื่องกัน
ครับ
อีกทีหนึ่ง แต่ว่าสุทธมโนทวารวิถีเนี่ยนะ เขาไม่ได้เกิดต่อจากทางกาย เขาจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัทนุวัติกะมโนทวารวิถีก่อนแต่ความเร็วของเขา
อืม
กระทั่งว่ามีความจำได้หมายรู้ว่า อาการแข็งเนี่ยเป็นอย่างนี้
อืม
มัน มันซ้อนกันค่ะ ความรู้สึกจะซ้อนซ้อนกันอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกทางใจจริงๆ
ครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับการที่ทางกายสัมผัสนะ อันนี้มันเป็นความละเอียด ความละเอียดที่ใจอ่ะ มันเข้าไปรู้ความรู้สึกแบบนั้น ไม่ได้รู้ถึก คือรู้สึกทางกายอ่ะ รอบหนึ่งก่อน ที่เป็นตัทนุวัติกะมโนทวารวิถีนะ
เป็นความ ค่ะค่ะที่
ครับ
ค่ะ
รอบหนึ่งก่อน
ที่เป็นมโนต่อต่อจาก
ทางใจใช่ เป็นอตีตะภวังค์ก่อน อตีตะ อตีตะข้านาวิถี อัฏฐคณวิถี เอ่อ สมุหคณวิถี
สมุหะแล้ว
อัฏฐคณวิถี แล้วก็นามคณวิถีก่อน
แล้วค่ะ
มาจากตรงนั้นก่อน หลังจากนั้น เมื่อการประมวลมากเข้ามากเข้า เขาจะเป็นสุทธะได้
อืม
ตรงนี้ต้อง ต้องฝึกตรงที่ว่า ความรู้สึกตอนนี้มันจำได้ละ แต่ถ้าไปนั่งที่ไหนหรือว่าไม่ต้องนั่ง เข้าไปนั่งในรถของตัวเอง ไปนั่งเบาะนิ่มๆ มันจะคิดถึงความรู้สึกแข็งนะ
อืม
คิดถึงความรู้สึกที่
อ๋อ
เคยนั่งแข็ง
ก็เป็นมโนละ
ๆ แล้วมันจะมีการเปรียบเทียบว่า
อืม
โต๊ะเรียนน่ะแข็ง เบาะนั่งขับรถอ่ะนิ่ม
อืม
นุ่มนิ่ม
อืม
เขาจะมีการเปรียบเทียบ
อันนี้เข้าสู่เป็นบัญญัติแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้เป็นบัญญัติแต่ความรู้สึกที่มันคิดเปรียบเทียบตรงนั้นอ่ะ
บัญญัติแล้วใช่ไหมครับ ครับมันเป็นเป็นปรมัตถ์
เป็น เป็นนิ่ม ความนุ่มกับความแข็งที่ปรากฏขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ในขณะที่เราไปนั่งของนุ่ม
ครับ
อ่ะ แล้ว
อืม
มันมีการเปรียบเทียบตรงนั้นอ่ะ
ครับ
แต่ยังไม่มีชื่อขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
นะ มันเป็นความรู้สึก
ครับ
ตรงนั้นอ่ะเราจะเห็นว่า อ๋อ ความแข็งเกิดขึ้นมา
อ๋อครับ
เป็นความรู้สึก ในขณะที่นั่งเบาะนิ่ม
อืม
แต่ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นมา ในขณะที่นั่งเบาะแข็ง ความรู้สึกถึงความนิ่มของเบาะที่เคยนั่ง ก็มีมา
ครับ
คิดถึงความนิ่มจังเลยใช่ไหมแม่ คิดถึงเบาะใช่ไหม คิดถึงเบาะที่เคยแบบเอามารองนั่งอ่ะ อย่างเงี้ย มันนุ่ม อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในขณะนี้สัมผัสของแข็ง
แต่
แต่ไป
ถึงของนุ่ม
คำนึงถึงของนุ่ม
อืม
ถามว่าความนุ่มนั้นน่ะ เป็นธรรมารมณ์ได้ไหม เป็นได้ไง ใช่ไหมคะ เพราะเคยสัมผัสมาแล้ว มันก็เลยมาปรากฏทางใจ นะ อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบ อย่างถ้าเราดื่มน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าว่าโดยการดื่มน้ำเนี่ย ใช้สำนวน น้ำเย็นน้ำร้อน
ครับ
ในขณะที่เราดื่มน้ำร้อนเนี่ย มันร้อนจังเลย
ครับ
น่าจะมีน้ำเย็นมาเติมสักหน่อยนะ ไปนึกถึงความรู้สึกเย็น
นึกถึง มีการเปรียบเทียบ
ค่ะ
อืม
เออ ว่าแล้วก็ดื่มซะหน่อย
กินซะหน่อย
<laughs> จะได้เข้าถึงสภาวะ <laughs> อันนี้เข้าใจเนาะ ว่าความรู้สึกแบบนี้แบบนี้เนี่ย มันผุดโผล่ขึ้นมาได้ยังไง มันเป็นความรู้สึกทางใจที่แบบคิดนึกแบบเร็วมาก เออ อาจารย์จะมีคำถามตรงเนี้ย ถ้าโลภะเกิดขึ้นมา
ครับ
<laughs> คุณตั๊กแบบหัวเราะเลย เอ่อ ถ้ามีความชอบเกิดขึ้นมา ไปชอบความแข็งอย่างเงี้ย นะ เนี่ย ยกตัวอย่าง เอาโลภะ ดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วความรู้สึก ดีใจเกิดขึ้นมา เพราะความแข็งเกิดขึ้นมา แล้วทำให้ชอบอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ความแข็งเนี่ย จะไม่ยกเอาพวกที่นั่งละ เป็นน้ำแข็ง
อืม
ได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ยิ่งอากาศ ช่วงนี้เนาะ
ร้อนๆครับ
น้ำแข็ง กาแฟเย็น
ครับ ครับอืม
ใช่ไหมคะ เนี่ย พอนึกถึงน้ำแข็งปั๊บ หิวกระหาย รู้สึกจิตคิดขึ้นมาทันที ก้อนน้ำแข็งก้อนนั้นโผล่ขึ้นมาทันทีเลย
อืม
แค่คิดก็ถึงละ เรียกคิดถึง
อืมคิดถึงคิดถึง เออแล้วมีคำว่าคิดถึงเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> แค่คิดก็ถึงแล้วอะนะโผล่ขึ้นมาทางใจเลยใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
อันนี้เรียกคิดถึง คิดถึงน้ำแข็ง น้ำแข็งก็ยังถูกคิดถึงได้เลย น้ำแข็งก็ยัง ทำให้ความอยาก ความชอบ เกิดขึ้นมาได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เพราะมีอาการแข็งนั่นน่ะ ปรากฏให้โลภะเข้าไปรู้ ใช่ไหม สิ่งนี้เป็นนามจิต นามเจตสิกใช่ไหม ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ย เจตสิกเกิดร่วมกันเนี่ย นามจิต นามเจตสิกเกิดด้วยกัน นามชนิดนี้มีธรรมารมณ์ชนิดนี้เป็นอารมณ์
ครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
อืม เก่งมาก
ฮะ
อะไรจะเข้าใจง่าย <laughs> อะไรจะเข้าใจง่ายได้
อืม
<laughs> เอ่อ อาจารย์เอ๊ะจะเอายังไง เข้าใจง่ายก็พูด <laughs> ไม่เข้าใจก็พูดนะ <laughs> อ่ะ ให้ยกตัวอย่างอะไรอีก
โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วนะ
ถ้าเป็นเฉยๆเวทนาก็จะเป็นอุเบกขาใช่ไหม
แล้วถ้าหากว่าจะ แล้วถ้าหากว่ามหากุศลจิตเกิดขึ้นมา
ครับ
ดวงใดดวงหนึ่ง สมมุติว่ามหากุศลจิตดวงที่หนึ่งนี่แหละเกิดขึ้นมา
ครับ ครับ
ตึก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  ปะ มีความแข็งเป็นอารมณ์
ครับ
น้ำแข็ง เอามาทำบุญ
ครับ
ได้ไหมฮะ
ได้
โอ้โหนะ <laughs> รีบได้
ได้เวทนาเป็นโสมนัสด้วยครับ
เออ ความรู้สึกนั้นน่ะ น้ำแข็งยังอยู่ที่ร้านอยู่เลย
ครับแต่ใจละโอ้โหอยากอยากถวายพระจะชื่นใจอ่าครับครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่ น้ำเย็นๆ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องน้ำแข็งก็ได้ เอาของเย็นๆ อาการเย็นตรงนั้นน่ะ <coughs> เป็นตัวไหนล่ะ <coughs> มหาภูตรูปสี่เอาอันไหน อาการเย็น
อ่ะรมครับ
อาการเย็น
อ๋อ
มหาภูตรูปสี่
เตโช
คืออันไหน เตโช
ครับ
เตโช
ครับ
ไฟเย็น
ไฟเย็น
ใช่ไหมคะ
ครับ
มีไฟร้อนไฟเย็น นะ คือร้อนน้อย
ร้อนน้อยครับ
เลยเย็น
เลยเย็น
ใช่ไหม
เพราะเพราะมันอากาศร้อนเลยครับ อุ้ย
<laughs> ร้อนน้อยจึงมีความเย็นใช่ไหม
ครับครับ
ไฟเย็น ความรู้สึกเย็นตรงนั้นเนี่ย สมมตินี่ อ่ะ ยกมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เย็นเนี่ย เตโช อ่ะ เตโชเท่ากับไฟเย็น <laughs> ไฟเย็นเนี่ย ยังเป็นโอลาลิกะอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นโอลาลิกะรูป เป็นธรรมารมณ์
ใช่ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ย คิดถึงสิ่งนี้ ใครคิดถึงนี่เลย อ่ะ ชอบความเย็น จึงไปหาความเย็นมาทำบุญ ได้ไหมคะ
โลภะชอบความ
ได้ครับได้ได้
เออ ชอบความเย็นก่อน แล้วค่อยไปหาความเย็นมาทำบุญ
เลยเป็นกุศลตามหลัง
มหากุศลตามมา
ใช่อืม
ถ้าบุคคลนั้นมีอุปนิสัยนะ หรือไม่ก็ศรัทธาเกิดเลย
ครับ
นะฮะ ศรัทธาเกิด ฟับ อ่า อยู่นี่ อ่า นี่มีเจตสิกที่เข้าประกอบนี่ สามสิบแปด ว่าโดยรวมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาศรัทธานำ
ครับ
แล้วก็เจเหลือ สามสิบเจ็ด ศรัทธาเกิดขึ้นมา อ่า มีไฟเย็น <laughs> มีความเย็น นะ เกิดขึ้นมาทำให้ศรัทธาไปรู้ เนี่ย
ครับ
คิดถึงสิ่งนี้ คิดแล้วก็ถึงเลยต้องไปขวนขวาย ศรัทธาเป็นผู้ที่นำทีม
เป็นประธาน
พา เอ่อ พาพวกไป ไปหาความเย็น
ตั้งใจ
มาเพื่อทำบุญ
ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
เออ เดี๋ยวหน้าหนาว ใช่ไหมคะ หน้าฝน
ใช่
หน้าร้อน ฤดูกาล
ครับ
ทำให้การขวนขวายเกิดขึ้น ถ้าบอกหน้าร้อนปั๊บ เดี๋ยวหน้าร้อนมาละ เนี่ยตอนนี้มาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมายิ่งกว่านี้อีกใช่ไหม
เออใช่
เดือนเมษาใช่ไหม
เมษา
เมษาคิดถึงอะไรฮะ สงกรานต์อะ
น้ำ
ความเย็นน้ำ
อ่า
น้ำแข็ง
ใช่ไหม
แช่น้ำ
แค่พูดอย่างนี้แล้วน่ะ น้ำโผล่ขึ้นมาทางใจเลย
ครับ
ความรู้สึกนั้นโผล่ขึ้นมาเลย ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ ไม่ว่าจะยกอะไรก็แล้วแต่ในจำนวน สิบแปด อย่าง
มันจะโผล่ขึ้นมาใจ
ครั้งแรกเลยอาจารย์จะยกตัวอย่างเอาปุริสภาวะใช่ไหม
ครับ
จะได้เห็นง่าย หลังจากนั้นยกอิทธิภาวะ อ่า หลังจากนั้นคุณเอกเขาก็ถามในส่วนของ <coughs> ตรงนี้ขึ้นมา
ครับมหาพุทธรูป
เนี่ย มันเป็นลักษณะนี้ และบุคคลนี้ถามว่าถ้าหากว่านะ ยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะ บุคคลนี้เป็นคนไม่มีปัญญาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ
ครับ
ทวิเหตุกบุคคลเนี่ย
ไม่มีปัญญา
เกิดอยู่ในมนุษย์ภูมิอย่างเงี้ยนะเพราะปกติถ้าว่าโดยภูมิโดยรวมแล้วอยู่ในกามสุคติภูมิเจ็ด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ว่าได้ไม่หมดนะ
ครับ
เขาได้แค่เอาว่าเป็นมนุษย์แล้วกันเนาะเออ
ครับ
เป็นมนุษย์ บุคคลเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วทีนี้ อ่ะ ดูนะ เป็นมวิดวงที่สามด้วยนะ เกิดขึ้นมา ถ้าหากว่าในขณะนี้เนี่ยนะ เขามีความรู้สึก อ่ะ ที่จะทำบุญเกิดขึ้นมาแล้ว มกุดวงที่หนึ่งหรือดวงที่สอง ดวงที่ห้าหรือดวงที่หกขออภัยค่ะ ดวงที่ห้าหรือว่าดวงที่หก เกิดขึ้นกับเขาได้ไหม ได้ ได้นะ คนไม่มีปัญญา แต่มีบุญที่มีปัญญาเกิดขึ้นมาเพราะอะไร
งั้นตาต้องแทรกข้างในด้วยเหรอครับ
ไม่ต้องมีกัลยาณมิตรช่วย
อ๋อ นึกว่ากัลยาณมิตรเป็นเป็น
กัลยาณมิตรเนี่ย
นึกว่าเป็นอาคันตุกะ
ต้องไม่ต้องมาฟังธรรม ฟังธรรม
อืม
เข้าใกล้กัลยาณมิตรมาฟังธรรม สามารถมีบุญทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของญาณสัมได้ เขาสร้างเหตุใหม่ไง
อ๋อครับ
เพราะมหากุศล มหากุศลเนี่ย มันเป็นกุศลชั้นสูงก็ได้ เป็นกุศลชั้นต่ำก็ได้ เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าคิดเป็น โยนิโสเป็น เจอกัลยาณมิตร ศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของการให้ ใช่ไหมคะในเรื่องของการให้สิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ
บุญที่เป็นญาณสัมก็เกิดขึ้นมาได้กับเขา นะ เขา แต่ว่าเขาสะสมของใหม่ไงเพราะว่ามหากุศลเนี่ย
ครับ
เป็นการเสพอารมณ์ใหม่ใช่ไหม
ครับ
ทำให้บุญเกิดอยู่ต่อเนื่องเนี่ย เรียกว่าสร้างเหตุใหม่ และเหตุในนี้มีกี่เหตุคะ?